สวัสดีครับมื้อนี้เสาร์วันเสาร์เนาะ สวัสดีตอนเช้าๆครับ มื้อนี้มาเลาะสายเมืองครับเลาะเมืองนี่ครับมาผู้เดียวครับมื้อนี้ ไม้ริวตันครับมื้อนี้พ่อใหญ่ว่ามีไม้ริวมีริวตันอยู่นี่ครับ แกว่าแกมาใส่กกนี่นะมันเข่ามันบ่เหยียวครับแกเอานกขเนียนมาครับ นกพิราบก็เต็มเลยผมว่าเอาโชว์ไว้ปักไว้ครับมื้อนี้ เลาะเมืองแล้วครับ นี่ครับ เอาครับหาหมองใส่ครับมื้อนี้อากาศย่างหนาวเลยครับ18องศาครับ17-18องศาครับนี่ครับเลาะถนนนี่ครับ ตอนได้เอาผ้าห่อมาเนาะนกตัวมันหนาวครับย่างลงไปเบิ่งซื้อพุ่นครับ นี่ดีก็เดินนี่ครับนกลงหลายๆนี่ ครับลุ้นๆน้ำกันครับมื้อนี้ว่าเฮาสิหมานบ่เนาะ มื้อนี้มาผู้เดียวครับมื้อนี้วันเสาร์ครับมื้อนี้ได้หยุดงานมามื้อนี้ เลยมารอเบิ่งครับก่อนไปส่งนก เฉลยเจ้ามีโชคมื้อนี้เนาะ มื้อนี้มีนัดส่งเฉลยเจ้ามีโชคอยู่2โตครับมื้อนี้ ก่อนไปส่งนกเอาจากหลัก เอาจาก หัวจาก9 โมงกว่าๆครับ รถขนาด10 โมงกว่าโอ้นกพิราบเต็มเลยครับกู <laughs> นี่มันมูนี่ก่อนบ่ ขันต่ออยู่เดิน นี่ผมเคยมากับนายคิงแล้วเที่ยหนึ่งครับช่วงหนาแรงครับได้เสียงหน่อยไปตัวหนึ่งแต่บ่แม่นโตมันครับ พ่อใหญ่ว่ามันยังขันอยู่ ต่อแล้วเฮานั่งเบิ่งโยนทางเลยครับ เล่งใส่กรงนี่ครับ หาหมอกนะครับ หมออยู่เลยครับ นี่ไปเดินหลอดทางนี้ เดินนี่กับหมอนี่ครับ โอ้เป็นก้อนหินตัวนี้ เสียของ นกนี่อยู่นี่นะผมว่า โอ้ครับหาหมองใจครับคอยลุ้นๆน้ำกันครับเดี๋ยวไปนั่งเบิ่งอยู่หนทางครับ ย่านหมากับพ้องกันครับ เลาะเมือง เดี๋ยวมีสิไปนั่งเบิ่งกันบอก เหียกสองกุ๊กเหียกกุ๊กคู่กุ๊กน้ำครับ เนี่ยเพิ่นว่ามันอยู่กกอยู่นี่ครับ เอาครับลุ้นๆเบิ่งน้ำกันครับว่ามีห้าสิบมันเนาะครับผม ไหนครับเดี๋ยวหาหมองใส่ก่อนครับผม ใส่รอนี่แหละ ใส่แล้วครับนั่นครับเสียงนกวาเหียอยู่นั่น2ตัวครับ เบิ่งสิมาหานกต่อปะ ลุ้นๆครับทางกล้องนี่ครับ ไปครับผมไปนั่งบนนะครับ เสียงไรคู่กันอยู่ครับ จกน้ำ ไปครับผมลุ้นๆครับ ครับอันนี้โชคกำลังขันครับ หมออาลาครับร้าน นี่มีโอกาสล่วงสูงครับ นี่ต้นไม้ใหญ่ ยังอยู่ครับนี่ต้นหนึ่ง ต้นกระเดายังอยู่ต้นหนึ่งครับ มาหรือมาจับพวกกระเดาเนี่ยผมว่า พอมันเหี่ยอยู่ในป่าครับไล่คู่กันอยู่จริง บางทีมาหานกต่อบ่ พ่อใหญ่บอกว่าต่อเนาะพ่อใหญ่บอกว่ามีริวตันนี่ครับแค่เอานกพะเนียดมาใส่มันบ่เหยียบ เสียงหน่อยครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงคู่อยู่ครับเสียงหน่อย แต่ว่าได้ยินสองตัวครับ โตกำลังขัน อยู่ตีหนทางแล้วครับนี่ เสียงบ่ได้ยินเสียงหอดนกต่อขันครับ นั่งกับบ่ไกลปานใดหรอกครับแต่ว่ามันบ่ได้ยินเสียงนกต่อขัน มันอยู่ไกลหนทางหมด เอาครับรอลุ้นครับว่ามันจะมาบ่ ลุ้นๆครับ หนาวครับมื้อนี้ <laughs> ตัวหนึ่งขันนี่ครับเสียงหน่อยกุกเดียว ต้นนี่ไก่นกต่อเนี่ยครับ เนี่ยนกต่ออยู่นะ นกต่อขันอยู่ นี่ ตัวตีตะไลอยู่นี่แล้วครับนี่ กุกเดียวครับเสียงหน่อยเอาเริ่มมาแล้วนกป่า เริ่มขยับมาไกลๆแล้วครับ เมื่อกี้อยู่ทางพูน มานี่แล้วครับต้นรองคนทาง ต้นนี้ไง มึงนี่ขยับมาหานกต่อทางนี้บ่เหมาะเลยต้นกับต้นนี้ นกต่อก็อยู่นั่นก็สิว่านี่ นกป่าเริ่มขยับแล้วครับ ซุ่มหนึ่งก็อยู่ทางนี้ครับได้ยินเสียงขันขยับไม่เลยแล้วครับ สวยออกมาครับเอาลองเบิ้ง ยืนกันเงาๆครับ มีนกเข้าไปหาบ่ หัวนกต่อมาอีกา นี่โอ้ ตัวนึงเขาโค้งกัน ขันได้อยู่นะครับไม่ยอมขยับมาเลยอยู่ไกลกัน ตัวนึงอยู่นี่ครับปุ๊บเดียวเสียงหน่อยแต่ตัวริวไม่ได้ยินเสียงขันครับ ฟังข้างนี้ก็ได้ยินเสียงขันนี่เลย ต่อระหว่างกึ่งกลางวะ อยู่ไกลๆไหมครับนี่ ต้นนั้นกับต้นนี้ ตีตะไลมาอย่างดีไหม ว่านขี้ล่วงเร็วๆเนอะ นี่ครับ อยู่กงนี่ ง่ายครับนี่ตัวสูครับอยู่หม้องนี้ ลึงนกพะเนียดเพิ่นคักบวชว้า ล้านยางหมอเลยนี่ เนี่ยตั้งกล้องไว้นำอย่างดีเนี่ย อยู่ต้นครับนี่พุ่มนี่ ใกล้ๆกันนี่ยกเอาเร็ว อ๋อ ตื่นอีกาครับเมื่อกี้นี่อีกามาจับกกนี่เลยนี่ เล่งใส่กกนี่ครับเนี่ยถ้าขยับมานี่มีโอกาส แต่มันผันว่าขยับ ตีตะไลเขาโกงกันแล้วเลยครับ ซุ่มหนึ่งไล่คู่กันอยู่ทางนี้ เมื่อเช้าตอนใส่อยู่ไล่คู่กันอยู่นี่ครับ เนี่ยอยู่ในป่าเนี่ย อยู่ต้นนี่มั้งนี่ หุ่นไปแล้วครับอีกา นี่นกอยู่จุดนี่มีอยู่3ตัวครับไม่สนใจนกต่อจักตัว 3-4 ตัวมันละผมว่าไล่คู่กันเนี่ยคู่หนึ่ง ตัวหนึ่งตีตะไลขึ้นมามาจับโกงนี่ครับว่าสิมาหานกต่อเลยบ่เมียน สัตว์ดงเหนือนะผมได้ยินเสียงนกต่อ มัน เข่าโกงนี่ตีตะไลอีกรอบที่สองกับเข่าโกงเก่า แล้วเลยครับบ่มา ตัวหนึ่งกับเข่าโกงนั่น ขันโยนได้กันไปกันมาบ่ยอมมาหานกต่อ เดี๋ยวสิง่ายครับ ไปครับ นี่ครับนกเขาใหญ่บินขึ้นจับตัวหนึ่ง ไป ใส่ละอันนี้ ไปพุ่นแล้วครับ ปลายูคาเลยนี่ ปักเมียครับนี่นั่งเบิ้งอยู่รถ นี่นกปลา ไล่คู่กันอยู่ นั่นบินขึ้นไม่จับนะครับเอาลุ้นๆครับตั้งเบิ้งยังรัก คู่แล้วคู่แล้ว ล่วงครับเขาใหญ่ดี หนาขึ้นแล้ว โอ้ หัว หนาขึ้นนั่น ตาบ่ถูก ตรงนี้ วนอยู่ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วครับ หนาขึ้นไปเนี่ย ถือบ่ วางถือกันนะ ถืออีหลี เรียบร้อยครับ อย่าหลุดเด้อ สีใดครับขึ้นหมานจานุการ ติดปลายนิ้วครับ มีโยกปลดล็อกแต้มที่46แล้ว สายมือ โอ้มองว่าเป็นตะลงเขือลงครับ นี่ครับตั้งกล้องอยู่ครับ มองว่าเป็นตะไดผัดได้ครับมองเป็นตะไดผัดว่าได้ นับ46ครับ เอา ติดปลายนิ้วครับขึ้นหมานยานุการครับ เต็มคอหางหนึ่งปลายนิ้วหางหนึ่งครับ บ่มีหลุด ขยับจากต้นยูคาครับล่วงเลยครับดึงเข้าเดียวครับ แต้มที่46ครับมีโชค ขึ้นหมานจานุการ17หลักสังหารครับ ครับเต็มคอขางหนึ่งติดปลายนิ้วหนึ่งครับ หมานครับ มีโชค ไล่สวยๆครับ ไม่รู้ว่าจะกุก เอาครับผม ปลดขึ้นครับบัดนี้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ตอนนกเลาะเมืองแล้ว นี่ครับถนนนี่ครับรถจอดเนี่ยผมก็นั่งเบื้องเนี่ยนะครับนี่ครับปลายูค่าครับ ปลายูค่าเลยครับสภาพไม้ นี่ครับมันเป็นธงหน้าครับก็ว่าแม่นไม้เมืองเพราะอะไรครับมันเป็นเลาะเมืองครับมีธงหน้ามีนี่ครับ จัดไปหนึ่งแต้มครับมีโชคมานำนกหลิ่วตันอยู่ฝั่งทางพุ่นมาได้ครับ มัดมาสิได้หมองยังที่ครับนี่หมองว่าเป็นตะลงกับลงครับนี่ ผมยางมากผมเห็นมันบินขึ้นซื้อนี่นอนที่แรก แล้วก็ไปไล่คู่กันอยู่ฝั่งทางพุ่นครับต้นน้ำสานะครับขยับมาจากต้นน้ำสานะครับ เอาครับคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปเท่านี้เนาะ เดี๋ยวได้ฟ้าไปส่งนกครับ เสียงน้อยครับไล่สวยๆครับ ขายไง แสมที่46ผมมีโชว์ครับ ที่นี่เขาไม่ยังไรครับมื้อนี้วันเสาร์เนาะ เสาร์ที่เท่าไหร่วะเสาร์ที่18พฤศจิกาครับ เดี๋ยวมื้ออื่นยังที่ได้ไปกับที่ม่านครับมื้ออื่นไปกับนั่นแหละครับนั่นแหละพวกไอ้นั่นแหละ พวกไอ้นุการพวกพอยงนะครับครับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ที่พาไปส่งนกให้เขาครับรถสิมาแล้วครับตอนนี้ก็9 โมงแล้วครับรถมาประมาณ11 โมงครับ ไปครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ